สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับกับการทำคลอดอีก มื้อหนึ่งครับตัวนี้ครับเป็นแรงครับเป็นตอนแรงครับ ตัวนี้เจ็บท้องตั้งแต่บ่ายโมงครับเพิ่นเห็นท่าทางครับ ได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงขากระโพสองขาครับ แต่ว่าโพนั่นโพโดนแล้วครับ แต่ก็บ่ยอมออกครับ เจ้าของก็เบิ่งท่าที่เป็นโอ้ยสองสามชั่วโมงพุ่นแล้วครับจนว่าตอนนี้ก็สี่ห้าโมงแลงครับจังได้ตัดสินใจเอิ้นบ่าวตึ๋งครับ มาทำคลอดให้ครับ ตัวนี้เป็น งัวที่บ่าวตึ๋งผสมไว้ครับ สมกับพอพริกแดงครับ ขาออกสองขาจนว่าขาแห้งครับพี่น้องครับ คาดว่า สิโตใหญ่ครับ หรือว่าอาจสิข้อพับครับพี่น้องครับ แต่ว่าขานั้นคือสิบ่พับครับ ขาโผล่มาสองขาถือทางอยู่ครับ ตอนนี้จะเอาเพิ่นเข้าซ่องครับ ที่แรกว่ามันสิดึงออกได้ครับ ไปดึงเพิ่นก็เลยลุกครับบัดนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งไปเอาซ่องมาครับ ไปเอาซ่องมาใส่ซ่องไว้ก่อนครับ โอ้ยครับเป็นแม่ใหม่ครับ แม่ใหม่ เป็นแม่สาวท้องแรกครับ ตัวนี้อยู่บ้านนาหว้าครับหมู่สามครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศช่วงแลงครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งเตรียมสถานที่ให้เพิ่นก่อนครับ เสียเพิ่นเข้าซ่องครับ มาลุ้นกันครับว่าลูกพริกแดงจะออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ สีแดงหรือบ่แดงครับ ผสมที่เดียวครับตัวนี้ครับ แต่ก่อนสมโตมาครับบ่ผ่านครับ สมเทียมที่เดียวครับวันนี้ครับ บางตัวอาจสิบ่มักสมโตนะครับ เด้อถ้าสมโตบ่ติดแนะนำให้พี่น้องผสมเทียมครับ ถ้าสมเทียมยังบ่ติดครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นผสมโตเด้อครับ เด้อ ถ้าโตถ้าเทียมบ่ติดครับ ก็ลองเปลี่ยนหมอใหม่มาผสมเบิ่งครับ บางที่อาจดวงสิบ่เข้ากันครับ บ่เข้ากันบ่รู้กันครับพี่น้องครับ เปลี่ยนหมอใหม่ลองเบิ่งครับ สมอาจสิสมคือกันแต่ว่าเทคนิคอาจสิบ่คือกันครับ แต่ละหมอครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงแลงแล้วครับ บรรยากาศครับ ช่วงนี้เคสทำคลอดก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ แต่ว่าตัวใดออกง่ายเพิ่นก็คือสิบ่ได้เอิ้นครับ ตัวใดออกยากก็ฟ้าวตัดสินใจเอิ้นแล้วเด้อครับเด้อ หมอใกล้บ้านท่านครับ หรือว่าเห็นคลิปนี้แล้วครับ ถ้าบ่ไกลเกินครับก็โทรเอิ้นบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ เสื้อเหลืองๆนี่คือสิเป็นผู้ซอยครับ <laughs> ได้การครับ เพื่อนบ้านเพิ่นมาเบิ่งครับ พอดีครับ ได้ ได้ผู้ซอยดึงแล้วครับ พี่น้องครับ ยืนค้ำเอวทาแล้วครับ ย่างมาถือจังหวะพอดีครับ เพิ่นว่าปล่อยให้มันออกเอง มันสิออกเองเนาะครับ <laughs> ป่านนี้จนสิค่ำยังบ่ทันออกได้อยู่ครับ เฮาอย่าชะล่าใจครับพี่น้องครับ ฟ้าวทำคลอดโดยทันทีครับ ทราบกว่านี้เดี๋ยวสิบ่ทันครับ งัวก็กินน้ำค่ำนะครับ ด้านในครับ สำลักน้ำค่ำครับ เบิ่งเป็นตาออกง่ายแต่ก็บ่ออกครับ งัวทุกมื้อก็โตใหญ่ครับ สมพอใหญ่ก็โตใหญ่ครับ แล้วก็เฮาก็เลี้ยงดีนะครับ เจ็ดเดือนขึ้นไปควรงดอาหารครับ อย่าเพี้ยนดีหลายครับ อย่าเพี้ยนดีจนเกินไป เพี้ยนดีสิเฮ็ดให้ลูกงัวมุก แล้วก็โตใหญ่ครับ ทำให้งัวออกยากครับ เพราะว่าเพิ่นใหญ่ตั้งแต่ในท้องนะครับ เพราะว่าเฮาเพี้ยนดีครับ จั่งให้เพิ่นมากินนมเพิ่นก็อ้วนเนาะครับ ลูกเพิ่นครับ มาเพี้ยนเอาทางนอกก็ได้ครับ มัดขาดึง ลองเบิ่งครับ หัวมาถือทางนะครับเด้อ ตะวันแน่นครับ รู้สึกว่าสิโตใหญ่ครับ เอาผู้ซอยมา ผู้ซอยมา เอาผู้ซอย เดี๋ยวให้ผู้ซอยซอยดึงครับ ว่าเพิ่นสิแห้งปานใดครับ แชมป์ชักกะเยอเก่าครับพี่น้องครับ แชมป์ชักกะเยอรุ่นแรกครับ แต่ตอนนี้ก็ <laughs> แห้ง แห้งก็สิลดลงหลายเติบครับ <laughs> อืด โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ครับ นี่แหละครับ ปัญหาที่งัวออกเองบ่ได้ครับ ถึกท่าถึกทางอยู่ แต่กะ ตัวใหญ่จนเกินไปครับ แม่ก็บ่สามารถมีแห้งเบ่งออกได้ครับ ต้องซอยครับพี่น้องครับ สิล้มแล้วครับ เราต้องดึงไม้ออกครับ เดี๋ยวดึงไม้ออกก่อนครับ มันสิล้มแล้วครับ ดึงไม้ออก มันสิขัดขางัว เดี๋ยวผู้ซอยดึงไม้ออกก่อนครับ บรรยากาศช่วงแลงครับ แน่นแห้งครับ ตัวใหญ่แห้งครับ ตัวนี้ครับ ลูกพริกแดงครับ ผู้ซอยดึงไหมครับ เป็นตาออกแต่ก็บ่ออก ถ้าแห้งบ่ถึงก็คือบ่ออกครับ ต้องซอยกันครับ สามสี่คน เอิด เออ ปุ้ยครับ หัวบักใหญ่นึงครับ หัวว่ามันงัวผัวโลดครับ เออ เออ เอาติดท้ายครับวันนี้ครับ ติดท้ายครับ โอ้ย โครงสร้างใหญ่แห้งครับ ขย้อนเสียงเพิ่นเบ่งเองครับพี่น้องครับ เบิ่งไว้ครับ งัวออกถึกท่าว่าแต่สิออกเองได้ครับ เบิ่งไว้ครับ มันบ่แม่นคือคิดเด้อครับ แต่ขนาดเฮาซอยดึง ก็ยังแทบสิหมดแฮงดึงครับ แม่เพิ่นคงสิเบิ่งเบ่งเองออกบ่ได้แล้วครับ พี่น้องต้องซอยครับ มาสามแห้งครับ สามแห้งครับ สามแห้งยังเฉยครับ ติดสะโพกครับ สะโพกใหญ่แห้งครับ เจ้าของเพิ่นขุนห้ำอย่างดีครับพี่น้องครับ ซื้อห้ำมาขุนอย่างดีครับ ลูกก็เลยโตมุกโตใหญ่ครับ อ้าวแห้งบ่ถึงครับ เพิ่มแห้งอีกครับ ขอกำลังเสริมอีกเนี่ยครับ บ่ออกเด่นนี่ครับ ถ้าบ่ซอยกันดึงครับ เออ สามแห้งครับ สามแห้งครับ ขออีกแห้งหนึ่งครับ สามแห้งยังบ่สู้ครับ <laughs> เหมือนแห้งไปตามๆกันครับ ใหญ่แห้งครับ ใหญ่แห้งครับตัวนี้ครับ เพิ่นเพี้ยนดีครับ กินห้ำแบบหลายครับ เฮ็ดให้ลูกโตมุกโตอ้วนนะครับ เด้อ เจ็ดเดือนแล้วควรงดอาหารครับ กินได้แต่ก็อย่ากินหลายครับ นี่ โอ้ยครับ สะโพกกว้างแห้งครับ ได้โตเมียครับพี่น้องครับ โอ้ย ได้โตเมียครับ ลูกสาวพริกแดงครับ แบบใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้ ว่ามันได้ตัวเมียครับ เบิ่งผิดครับ ได้ตัวผู้ครับพี่น้องครับ <laughs> ดีใจหลาย ได้ตัวผู้ครับ แบบใหญ่ครับพี่น้องครับ ลูกชายพริกแดงครับ ดึงจนตาลายครับ เห็น เห็นใครเป็น <laughs> ตัวผู้แล้วครับ เด้อ พ่อพันธุ์ครับ เพิ่นได้พ่อพันธุ์ครับ ดีคือกันครับ พ่อพันธุ์ครับ ใหญ่ไว เป็นเงินไวครับพี่น้องครับ หรือสิเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์ก็ได้ครับ ใหญ่แห้งครับ งัวน้อยตัวนี้ครับ ใหญ่ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยครับ ลูกชายพริกแดงครับ สีแดงเข้มๆครับ บ่าวตึงผสมไว้ครับ เดี๋ยวสิไล่แม่เพิ่นลูกครับแม่เมื่อยแห้งครับ นอกจากเบ่งโดนแล้ว เมื่อยแห้งครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้ยดึงสี่คนจังออกพี่น้อง ย้อนสิปล่อยให้เพิ่นเบ่งออกเอง ย่านบ่รอดอยู่ครับถ้าปล่อยไว้โดนกว่านี้ครับดูดเสลดออกก่อนครับเสลดก็หลายครับ ไหลออกจากปากกับพ่องหนึ่งครับ ใครแน่รอดครับ เพราะว่าเฮาเทื่อสิได้ลูกงัวก็เสียเวลาเก้าเดือนสิบเดือนครับต้อง อย่าชะล่าใจครับพี่น้องครับ พูดนะครับเสลดหลายแห้งครับ เพราะว่าตั้งแต่บ่ายนะครับตั้งแต่บ่ายจนมาฮอดห้าโมงแลงครับ สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงครับ งัวน้อยก็เริ่มอ่อนครับ สิหาวิธีเอาแม่เพิ่นลุกครับเอาออกจากซ่องครับ เพราะว่านอนโดนก็บ่ดีครับ เดี๋ยวย่อก่อนครับ <laughs> ย่อก็สิบ่ขึ้นครับพี่น้องครับใหญ่แห้งครับ ใหญ่อีหลีครับ สุดยอดครับ ถือท่าถือทางก็ออกเองบ่ได้ครับ บางตัวก็ออกได้บางตัวก็ต้องซอยครับพี่น้องครับต้องเข้าใจเด้อ ว่าว่าเคยออกได้ก็สิให้มันออกเองบ่ไหวเด้ครับ ต้องซ่อมเบิ่งครับว่ามันได้จักชั่วโมงแล้ว ชั่วโมงสองชั่วโมงยังบ่จั่งใดอยู่ก็ฟ้าวตามหมอครับพี่น้องครับ ใหญ่เกินครับงัวน้อยตัวนี้ครับใหญ่เกินอายุครับ ลมซ่องครับวันนี้ครับเอาแม่เพิ่นออกครับ บ่ยอมลูกครับต้องเอาซ่องออกครับ ถ้าไผบ่มีซ่องก็ใช้เชือกพันก็ได้ครับเชือกพันท้ายก็ได้ครับสิเอาออกง่ายกว่าครับถ้างัวล้มครับ อันนี้ ทำเลหม้องพันเชือกก็บ่เหมาะครับมีแต่ไม้อ่อนๆครับ ก็เลยได้ใส่ซ่องครับ คันแม่นอนก็สิเป็นลักษณะนี้ครับถ้าใส่ซ่องครับเอาออกยากครับ ลากออกเลยครับบ่าวตึงจับคอลากออกเลย เอาลูกอีหลาลูกลูกเอาลากซ่องออกครับผู้หนึ่งลากซ่องออกครับ อาบน้ำจักหน่อยครับ เพื่อความสดชื่น อ้าว ลุกแล้วครับวันนี้ครับ ลุกแล้วครับ เอามาหาลูกครับ เป็นแม่ใหม่กะจูงมาหาลูกก่อนครับ หลงทีบแล้วครับ งัวครับ นึกว่าลูกบ่ทันออกครับ มาทำความรู้จักกับลูกก่อนครับ เป็นลูกชายนะครับเด้อ ลูกชายของพริกแดงครับ พาไปเบิ่งไกลๆครับอันนี้ครับ นี่ครับสุดหล่อครับ โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ครับพี่น้องครับ ดึงสี่คนจังออกครับ ทีมงานครับ ขอบคุณทีมงานนะครับ เด้อ ขอบคุณครับ ซอยกันในครั้งนี้ครับ ถ้าบ่ดึงบ่ออกเด้ครับพี่น้องครับ ถ้าบ่ซอยเพิ่นครับ แม่ก็เลียดดังแตก เพราะว่า ตั้งแต่สนเข้านี่ครับ บ่ บ่เซียนเข้าจักเทื่อครับ บ่ได้เซียนเข้า บัดยามดึงเข้าก็ ทำให้เป็นแผลครับ งัวก็ เซียนเข้าจักหน่อยครับ เดือนละเทื่อสองเทื่อก็ยังดีครับ เซียนเข้างัวครับ เพื่อสิบ่ให้เพิ่นเป็นแผลครับ บ่ให้เสียกอยู่กับที่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ที่เข้ามาติดตามครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำแน่เด้อครับเด้อ ช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ กับการทำคลอดงัวครับ ลูกชายพริกแดงใหญ่ๆครับ มื้อนี้ครับ สีแดงจัดจ้านครับ สมพอใดก็งามหมดครับพี่น้องครับ ขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์เฮานำคือกันครับ พ่อพันธุ์เขานั้นสุดยอดอยู่แล้วครับ ขอบคุณนะครับ เฮ็ดตาขาวใส่หัวโหนกๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณทีมงานผู้ซอยครับ สวัสดีครับผม